สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับรองเท้า New Balance สองพันสอง อาร์ มาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ปีนี้ก็ออกมาถือว่าเยอะเลยทีเดียว เยอะแบบล้นหลามเลยจริงๆนะ ไม่รู้จะเลือกสีไหนนะครับ แต่ตัวนี้เป็น Protection Pack อีกสีหนึ่งที่ใครๆหลายคนไม่เลือกกัน อันนี้พูดตรงๆนะ คือสีเนี้ยคนจะมองข้ามกันเยอะมาก แต่ทำไมผมเลือกสีนี้มา ผมเห็น Nike Nike Craft ของ Tom Sachs ออกมาแล้วคือรูปภาพนะ ดูรูปภาพเนี่ยว่า เฮ้ย รองเท้าพอมันเก่าแล้วเนี่ย พอมันเลอะเนี่ย เออ มันมีความคลาสสิกของมันอยู่ในตัวนะครับ พอมาเห็น เอ็น บี นี่เลย คู่นี้เลย มันใช่นะครับ มันคือความคลาสสิกที่ใครๆหลายคนมองข้ามไปนะ โดยที่รองเท้าเนี่ย มันมาในสไตล์แบบเปื้อนๆ โดยที่คุณไม่ต้องไปเปื้อนเอง เออ ไม่จำเป็นต้องไปทำให้มันเลอะ ไม่จำเป็นต้องทำให้มันแบบยังไงดูสกปรกอะ แต่มันคือสิ่งที่ เอ็น บี เนี่ยให้มานะครับ คือความเปื้อนที่แบบมีความคลาสสิกอยู่ในตัวในรองเท้าคู่นี้นะ อ่ะ เรามาดูกันนะครับว่ามันคลาสสิกยังไง กล่องนะครับมาในสไตล์ของ สองพันสอง ปกตินะ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ ตัวนี้นะ นี่เลย ส่วน label ตัวนี้นะครับ มาในรหัส เอ็ม สองศูนย์ศูนย์สอง อาร์ ดี จี ไซส์ตัวนี้ แปดครึ่ง คือ สองพันสอง ต้องบอกเลยว่าเป็นโมเดลที่ทุกคนจะบวกไปครึ่งไซส์นะครับ โดย โดยปกติแล้วนะ ต้องบอกงี้นะ ส่วนฝากล่องด้านบนนะครับ เป็นอย่างนี้ อืม เปิดมานะครับ เป็นฝากล่องนี้นะ แบบเปิดงี้นะ กระดาษก็จะเป็นอย่างนี้เลย เอ็น บี แล้วก็ New Balance นะครับ ก็จะเหมือนทั่วๆไป ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ ในรองเท้ารุ่นนี้นะก็คือรองเท้ามันอาจจะพิเศษ แต่ว่ากระดาษหรือว่าแพ็กเกจอะไรเงี้ยมันปกตินะครับ นี่นะครับ ฟืบมาในสไตล์นี้ เอ่อ รองเท้าเนี่ย ต้องบอกเลยว่า ของจริงมันสวยนะ สวยจริง แตกต่างกันในรูปค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็ดีเทลที่เขาให้มาเนี่ย ถือว่าดีเลยนะครับ โอเคเรามาดูกันครับ เรามาดูข้างขวากันก่อนนะครับ ข้างขวาเนี่ย อืม จะบอกว่าเหมือนข้างซ้ายไหม ผมบอกไม่ถูกจริงๆนะ เพราะว่ารายละเอียดที่เขาลงเนี่ย คือสีที่เขาลงเนี่ย เราจะเห็นว่า มันเป็นสีแบบหมิ่นๆทำให้มันเปื้อนนะครับ ในรองเท้าคู่นี้ โดยสีจริงๆแล้วนะ สีจริงๆแล้วมันคือสีขาวแต่ออกครีมครีมนิดๆอืม แต่เวลาเรามองในกล้องจริงๆแล้วมันจะออกแบบขาวๆนะครับ เป็นขาวแล้วก็มีสีดำเปื้อนๆนี่นะ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดกันใกล้ๆนะครับ ตัวนี้นะ เป็นหนังกลับผสมด้วยผ้า อืม นี่นะครับ ก็จะเห็นว่าหนังกลับเนี่ย ทำออกมาดีเนาะ ใช้วัสดุดีแน่นอน ใน Protection Pack ตัวนี้นะครับ ก็ไล่มานะ เห็นไหม รายละเอียดตรงที่รอยเปื้อนเนี่ย จะเห็นว่า เขาจะเน้นในส่วนของ ปลายผ้า ปลายผ้าปลายชิ้นต่อเนี่ย เพื่อให้มันเห็นรายละเอียดของเงา ที่แบบรอยรอยเย็บรอยไม่ใช่รอยเย็บรอยตัดอะ เห็นไหม มันเลยทำให้รองเท้าคู่เนี้ย มันดูรอยเนี่ยมันเด่นชัดขึ้นนะครับ ยกออกมาจากลายแต่ละลายนะ เห็นไหม มันจะเป็นชั้นๆชั้นๆนะครับ นี่ไล่มาเรื่อยๆนะครับ นี่ เห็นไหม ตัว N เนี่ย เขาก็จะรูปตรงกลาง อ่า รูปตรงกลางกับรูปตรงขอบ แล้วเราจะเห็นเส้นขาว เป็นตัว N คือ พูดง่ายๆ เอาสีเนี่ย ทำให้มันเปื้อนเนี่ย แต่ทำไงก็ได้ให้เน้นรายละเอียดของรองเท้านี่ยกขึ้นมา เนาะ ในส่วนขอบแล้วก็ส่วนของ จุดหลักของรองเท้าคู่นี้นะครับ ในรุ่น สองพันสอง แอร์ อืม นี่นะครับ เห็นไหม ตัวนี้เป็นผ้านะครับ เป็นผ้าในลักษณะแบบนี้นะ มันก็ จะเป็นผ้าเหมือน เหมือนผ้ากระสอบอะ เนี่ย เหมือนผ้ากระสอบ มันก็จะแข็งๆหน่อยนะครับ ส่วนตรงนี้ สองพันสอง อาร์ นะครับ เห็นไหม ชัดมากนะครับ ในส่วนของขอบอะไรเงี้ย เห็นปะ ขอบมันก็เข้มๆนะครับ ตรงโซนด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงที่มันเป็นจุดๆเนี่ย มันก็เด่นชัดโดยเช่นกัน นี่ ผมไม่รู้นะว่าถ้าเกิดเราซื้อมาแล้วมันเป็นสีขาวแล้วมันลูบเอง มันมันจะได้อย่างนี้หรือเปล่านะ หรือว่ามันได้อย่างนี้ <laughs> อ่ะ นี่นะครับ เห็นไหม ตรงโค้งๆตรงเนี้ย เขาก็ยังเน้นอ่ะ คือเน้นให้มันเห็นในรูปลักษณ์ของรองเท้านะครับ รายละเอียดของรองเท้า นี่ลายเส้นรองเท้านะครับ ออกมาเด่นชัดมากนะในรองเท้ารุ่นนี้นะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นปกติ เราก็จะเห็นเป็นสีขาว สีครีม อะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยดูดิ เห็นปะ เราจะเห็นดีเทลรองเท้าเยอะขึ้นนะครับ อืม ส่วนหัวรองเท้านะครับ ตัว N นะครับ ผมเห็นมันลอยเลอะๆนะ เขาน่าจะแต้มมาด้วยนะ ด้านบนนะครับ บนหัวรองเท้า ก็จะประกอบไปด้วยหนังกับหนังกลับกับผ้า เออ หนังกลับกับผ้านะครับ ก็จะมีเนี่ยรายละเอียดนี่แหละ เดินเส้นขอบคอเงี้ยให้มันดำดำ ส่วนตัวผ้าด้านบนเนี่ยครับ ก็จะแบบ อืม เลอะ เลอะไปเรื่อยอ่ะ <laughs> อันนี้บอกไม่ถูกเลย มันเลอะแบบ เนี่ย เนี่ย เออ เลอะแบบนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้าเราเอาไปซักอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่านะ ในรายละเอียดพวกเนี้ย หรือว่าสี อันนี้คือสีที่มันติดเลยหรือเปล่า เหมือนสีย้อมอะไรอย่างงี้นะ ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังกลับตัว N อืม ตรงนี้ เชือกผูกรองเท้านะครับ ก็ยังเปื้อนนะ ตัวเนี้ยเปื้อน เปื้อนมาทุกที่ทุกทางนะครับ ลิ้นรองเท้าด้านในก็เป็นผ้านะครับ ไหลขึ้นมานะ จนถึงหัวลิ้นรองเท้าด้านบน เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ว่าลักษณะลิ้นรองเท้าเป็นยังไงนะ ส่วนตรงนี้รูเชือกผูกรองเท้า โดยปกติแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นพลาสติกใช่ป่ะ ก็จะมีแล้วแต่สีเนาะเพื่อให้แมทกับรองเท้า แต่ตัวนี้ไม่นะครับ ตัวนี้ก็คือไม่ได้ใส่พลาสติกนั่นเอง ก็เจาะรูธรรมดา อืม อันนี้คือความแปลกของรองเท้าคู่นี้นะ ผมจับ สองพันสอง อาร์ มาหลายๆคู่ก็ยังไม่เจอนะครับ ว่าเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็ New Balance Running นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูนะลิ้นรองเท้านะ ส่วนฝั่งด้านในนะครับ อย่างเงี้ยเห็นไหมผมจับมาปุ๊บคุณจะเห็นรายละเอียดรองเท้าเนี่ยพื้นเนี่ยในส่วนมิดโซเนี่ย คือมันมันเด่นชัดมากในลวดลายนะครับ แล้วก็ตัวรองเท้าเนี่ยมันเห็นเลยอ่ะมันเห็นลวดลายยกขึ้นมาเลยว่า เออลวดลายรองเท้าเนี่ยมันเป็นยังไง นี่นะครับ เซอร์เซอร์ครับสายเซอร์นะตัวนี้เลย บอกเลยว่าสวย ของจริงสวยมาก คือ ไม่ได้ ไม่ได้อวยนะแล้วก็ไม่ได้ป้ายยานะอันนี้นะคือแบบเห็นเห็นแล้วอะ ว่าใครที่ชอบรองเท้าในสไตล์แบบนี้ ควรควรซื้อเลยจริงๆแล้ว ตอนนี้ยังพอหาได้ แต่ถ้าใครแบบ เออไป ยังไงอะเหมือนเพื่อนซื้อแล้วไปเห็นของเพื่อนนะอาจจะอยากได้นะครับ แล้วพอตอนนั้นมาเนี่ยมันอาจจะหายากแล้ว อันนี้ด้านหลังนะครับ รองเท้าคู่นี้นะผมก็ได้มา น่าจะนานพอสมควรละแต่ผมเพิ่งมาทำคลิปให้ดูนะครับ นี่ด้านหลัง เนี่ยส่วนเจลอะไรพวกนี้เขาก็แบบทำให้มันเปื้อนนะ เนาะ ผมชอบตรงนี้มากเลยเวลาเขาลงสีแล้วก็มันเป็นรูๆเงี้ย มันเห็นรูๆเนี่ยเด่นชัดดี นะครับ ไหลขึ้นมานะตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกตัวหนึ่งนะครับเป็นสามเหลี่ยม เอ็น บี เนาะเหมือนกับทุกๆรุ่นนะครับแต่ตัวนี้เป็นสีแบบ สีเหลืองใสๆอะไรอย่างนี้ เขาก็จะเน้น part part ที่มันเป็นพลาสติกใสนะ เพื่อให้รองเท้าเนี่ยมันแบบยังไงเพื่อให้มันกลมกลืนกับรองเท้าอ่ะ ไม่ได้ให้แบบรองไอจุดพวกเนี้ยมันโดดเด่นขึ้นมานะครับ มันก็เลยดูแบบเออดู ยังไงเพลินๆน่ะ ดูแบบไม่สะดุดตา ส่วน พื้นนะครับเอาโซนะ ก็จะเห็นว่ามันก็มาแบบเปื้อนๆนิดๆเออเนี่ยครับ อืม เห็นไหมขอบขอบเปื้อนๆนะ ต้องบอกว่ายังไม่ได้ใส่นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ เนาะ นี่ เห็นไหมครับด้านล่างนะ ก็เปื้อนๆนะ ก็ยังเปื้อน เออ เก็บรายละเอียดดีจริงๆเนี่ย เนี่ย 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 เห็นไหม เปื้อนอ่ะ เหมือนรองเท้าใส่แล้ว นะครับ ใครซื้อก็อย่าตกใจนะ เอ๊ะ พื้นมันเป็นอย่างนี้ คือซื้อมือสองเข้ามาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยว insole ค่อยมาดูกันนะ ค่อยมาดู insole ทีหลัง นี่ นี่คือข้างซ้ายนะครับ detail ผมว่า คือเนี่ย มันคล้ายกันนะ เห็นไหม เห็นปะ ก็คือว่า เท่าที่ผมคิดนะ ผมคิดว่าเขาน่าจะมีตัวที่มันเป็นแบบ standard ไว้ให้ทุกคนได้ดูอ่ะ ก่อนที่จะลงมือทำเนี่ย คือคุณต้องทำยังไงให้มันคล้ายคลึงกัน แต่แน่นอนอยู่ละ เพราะว่าคนหนึ่งทำคู่หนึ่งยังไงสองข้างมันก็ต้อง ใกล้เคียงอ่ะ ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดคนหนึ่งทำข้างหนึ่งอีกคนทำข้างหนึ่งนี้ เออ เป็นไปได้ สีมันอาจจะเพี้ยนกันไปมาก แต่ตัวเนี้ย คนหนึ่ง แน่นอน <laughs> มันต้องทำคู่เดียวนะครับ ต้องทำ คู่เดียวกัน เนาะ มันเลยออกมาในสไตล์ที่มันใกล้เคียงกันนะ แต่แน่นอนอยู่แล้ว มันต้องมี pattern ที่แบบ เออ คุณต้องลงสีให้มันได้ในสไตล์แบบนี้นะ คุณอย่าไปโดดฉีกแหวกแนวจากนี้นะ ตรงนี้ลง ตรงนี้ไม่ลงอะไรเงี้ย คือเน้นให้มันดูเป็นในลักษณะแบบนี้เนาะ ผมคิดนะ <laughs> ผมคิดเอา นี่นะครับ นี่เป็นอย่างนี้ ดูดีไหม ตอนนี้อาจจะดูไม่เท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวไปดู on feet อีกทีนะ แล้วบางคนอาจจะเปลี่ยนใจจริงๆ บอกว่าคู่นี้เฮ้ย นี่แหละ รอ เอ๊ะ มาดู insole นะครับ insole เป็นยังไง เนาะ insole คู่นี้ก็มาในสไตล์ที่แบบแปลกกว่าชาวบ้านเขานะ ซึ่ง ปกติแล้วเขาก็ ไม่ได้มาสไตล์นี้มากมายเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีบางคู่เนี่ยที่ เป็นในสไตล์แบบพื้นแบบเนี้ย จุกก๊อกเงี้ย เป็นไม้ก๊อกอย่างนี้เนาะ ไม่ใช่จุกก๊อก เป็นไม้ก๊อกนะครับ โอเค ดูผิวกันสักหน่อยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า insole เนี่ยมีน้ำหนักกว่าชาวบ้านเขานิดนึง หรือว่าเป็นเพราะผิวตัวนี้นะครับ ทำให้เรารู้สึกว่า เออ เวลาจับแล้วมันมีน้ำหนักที่มากขึ้น เนาะ นี่คือความคลาสสิกเลยนะครับ บอกเลยคลาสสิกมากในรองเท้าคู่เนี่ย ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับ สองข้างเหมือนกันนะ ผมจะไม่ได้แกะ ให้ดูทั้งสองข้างนะ ผมจะแกะแค่ให้ดูข้างนี้ข้างเดียวนะครับ เป็นอย่างนี้ ส่วนลิ้นรองเท้า โอเคผมแกะแค่นี้นะ ผมแกะแค่นี้นะครับ คือข้างล่างมันก็คือเป็นผ้าเนาะ เป็นวัสดุผ้าแบบนี้ นี่ ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะแบบป้ายเปื้อนๆอย่างนี้แหละ นี้หมดเลย เนาะ แล้วตรงนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับ คือ New Balance Running ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ ก็เป็นหนังกลับนะครับ หลังลิ้นรองเท้าเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นฟองน้ำ นุ่มๆ ตัวนี้ Made in China นะครับ ส่องดูสักหน่อยนะ เป็นยังไง ปึ๊บ นี่เลย ครับ ก็เป็นลิ้นรองเท้าแบบเปิดนะ ผมจะเรียกชอบเรียกอย่างเงี้ย เรียกแบบเปิดก็คือเขาไม่ได้เย็บขอบ นะครับ ก็จะเห็นฟองน้ำนี้ ใส่ไปนานๆก็อาจจะลุยๆอย่างเงี้ยนะดูเซอร์ๆไปกว่านี้เยอะนะ นะ ส่วนด้านในนะครับ ด้านในจะเป็นผ้าในลักษณะแบบนี้นะ ออกสีครีมครีม เหลืองครีมครีมอะไรอย่างนี้ ซึ่งมันก็ทำให้รองเท้าเนี่ยมันดู คลาสสิกขึ้นไปอีกนะครับ ในสไตล์แบบนี้นะ ใครชอบเลยนี่เลย โอเค เราไปดู on feet กันครับ เป็นยังไงครับสำหรับ Protection Pack ตัวนี้ ผมบอกเลยนะว่าของจริงหล่อมาก On Feet ยิ่งหล่อ <laughs> อันนี้ไปตัดสินใจกันเองนะ ว่า คุณถูกใจหรือเปล่าในสไตล์แบบเนี้ย การที่จะทำให้รองเท้ามันดูเซอร์เนี่ย มันค่อนข้างจะยากและใช้เวลานะครับ อย่างเราจับรองเท้าใหม่มาแล้วมาทำเนี่ย บางทีมันไม่ได้อย่างนี้ เนาะ อันนี้ด้วยรูปทรงนะครับด้วยสไตล์ของ Protection Pack เอง เอามาทำแล้วเนี่ย มันดูดี ทาง Nike เขาก็มีอย่าง Nike Craft อย่างที่ผมบอกใช่ไหม Tom Sachs เขาก็ ดีไซน์ตัวนั้นออกมา แล้วพอมันเก่าเนี่ย มันก็ดูเซอร์แบบ เซอร์หล่ออะ New Balance ตัวนี้ก็เหมือนกัน คุณไม่ต้องรออีกต่อไป <laughs> คุณไม่ต้องรอให้ให้มันเก่า พ่นมาแล้วคือมันเก่าเลย มันดูเก่า แต่มันไม่เก่านะ มันดูเก่านะครับ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับว่าคู่นี้เหมาะกับคุณหรือเปล่า ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ